风尽管吹得轻，云尽管变透明，
มาจ้ะ วันนี้ challenge วันที่เก้านะคะ จะบอกว่าธรรมดาโลกไม่จำนะ
我唱歌给你听。
เราก็ต้องแบบว่า เป็นซุปตาใช่ไหม
你温柔的眼睛胜过闪烁繁星，
แต่งตัวแบบหลายแนวนะคะแล้วแต่สไตล์นะ แต่ว่าตัวจุ๋มเองเป็นคนใส่
心动怎么喊停？
อะไรก็ได้ ถ้าอยากใส่
我们就一直在一起，在一起，在一起，好吗？
นะไม่สนใจใครนะ อันนี้ลอกเลียนแบบได้นะถ้าเกิดห้าวหาญนะคะ
不知北方的冬天里将不成的夏，
<laughs> คือเราไม่ได้หมายถึงว่าใครทำไม่ได้หรือทำได้นะ แล้วแต่ความ
默契不需太多话，
เป็นส่วนตัวนะ
爱情的魔法，
อ่ะ วันนี้
明目张胆偏爱无时差。
ภารกิจที่เก้า คือไม่ใช่ภารกิจหรอก challenge วันที่เก้า
我们就一直在一起，在一起，在一起，好吗？
วันนี้กลับมาเวียนรอบนะคะเล่นท้องนะคะ คือออกกำลังกายสั้นนะนิดเดียว
不管世界的喧哗，晚风吹落的花，
สองเซตแล้วนะคะใช้เวลาไม่ถึง
千千万万遍心动书写的童话，
สามสิบนาทีนะคะอ่า ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสาม
一直在一起，
นาทีแต่ว่าเหงื่อไหล
好吗？
พลักๆเหมือนเดิมนะคะ
风尽管吹得轻，云尽管变透明，
แบบว่าไปปั่นเช็คทำอาหารเช้าให้เด็กเนี่ย ก็ยังแบบว่าเหงื่อมาแบบอลังการเหมือนเดิมเลย
我唱歌给你听。
นะ อ่า เดี๋ยวพูดถึงแล้วก็ต้องขอกินก่อนนะคะ
你温柔的眼睛胜过闪烁繁星，心动怎么喊停？
นั่นแหละ อย่างที่บอกนะคะแต่สำคัญเลย
我们就一直在一起，在一起，在一起，好吗？
ต้องควบคุมอาหารนะ อ่า ตารางอาหารมีให้แล้วนะคะแล้วก็ออกกำลังกายพร้อมกันนะคะ
不知北方的冬天里将不成的夏，默契不需太多话，
ตอนเช้า ก่อนไปทำงาน เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปส่งเด็กนักเรียนเหมือนกันนะคะ
爱情的魔法，明目张胆偏爱无时差。
แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยตอนเย็นก็ต้องควบคุมนะไม่อด
我们就一直在一起，在一起，在一起，好吗？
นะคะแต่ว่าเลือกกินตามตารางตามเมนูเลยนะคะ
不管世界的喧哗，晚风吹落的花，
ระหว่างวันก็ถ้าเกิดมีชาเขียวชาโกลาน่าก็จิบนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ดื่มน้ำเปล่าพยายามดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยวันหนึ่งสองถึงสาม
千千万万遍心动书写的童话，
ลิตรขึ้นไป
一直在一起，
ถ้าให้ดีสาม
好吗？
ลิตรขึ้นไปเลยนะ มันจะทำให้กำจัดของเสียได้ดี
风尽管吹得轻，云尽管变透明，
ในขณะที่กำจัดของเสียก็อย่าเอาของเก่าเข้าเอ้ย อย่าเอาของใหม่อะค่ะ
我唱歌给你听。
เอาของเก่าออกแล้วอย่าเอาของใหม่เข้าไปที่มันเป็นของที่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
你温柔的眼睛胜过闪烁繁星，
พยายามลดนะคะ ให้เราเลิกกินไม่ได้หรอก มันต้องอยู่กับสังคมถูกปะ
心动怎么喊停？
ถ้าช่วงนี้เราแบบอยู่ในช่วงของ challenge เนี่ยเราก็พยายามหลีกเลี่ยงลดงด
我们就一直在一起，在一起，在一起，好吗？
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเกิดว่าเรากินขนมเมื่อวานหรือวันนี้
不知北方的冬天里将不成的夏，
คือเดือนนี้เราไม่ต้องกินละขนม
默契不需太多话，
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้คือของขบเคี้ยวขนมอะไรอย่างเงี้ยกรุบกรอบอะไรเงี้ย
爱情的魔法，明目张胆偏爱无时差。
คือถ้าเราหยุดได้ก็คือดีเลยนะมันก็จะทำให้เราแบบไปถึงที่หมายเร็วขึ้นเนาะ
我们就一直在一起，在一起，在一起，好吗？
แล้วเดี๋ยวมาแชร์ผลลัพธ์ของพรุ่งนี้กันต่อนะคะ
不管世界的喧哗，晚风吹落的花，
พรุ่งนี้ก็จะเข้าวันที่สิบ
千千万万遍心动书写的童话，
นะ อ่า วันนี้วันที่เก้า ลืมไปนะ เพราะว่าเราเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งก็จำง่ายๆจากวันที่ได้เลยเนาะ
一直在一起，好吗？
แล้วเราก็ไปจบกันวันที่สามสิบนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะอยากมา
风尽管吹得轻，云尽管变透明，
ร่วมกิจกรรม challenge ฟรีสามสิบวัน
我唱歌给你听。
ทักมาหาโค้ชจุ๋มได้ทุกเฟซ
你温柔的眼睛胜过闪烁繁星。
ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะ บ๊ายบาย